วันนี้ก็เป็นวันสบายที่ดีกว่าเมื่อวาน เพราะวันนี้เราถ่ายแค่ ในบ้าน
แสดงว่าพี่บิ๊กคิดถึงทะเล
ตีความแบบนั้นได้ไง <laughs> คิดถึงแต่เราขอดูห่างๆดีกว่า <laughs> เราขอไม่อยู่ตรงนั้นดีกว่าโอ้โหเมื่อวานร้อนมาก
ยะอยู่นี่เองลูก แหม เดินหนีไปหน้าตาเฉยไม่ได้มีสำนึกเลย
เดี๋ยวก่อน รอเอาใหม่
ค่อย
เดี๋ยวก่อน
อยู่ๆมาปรากฏตัวในหัวใจเราไงครับไอ้อยู่ๆก็มีแต่เธอว่าปรากฏตัวในหัวใจ
ใช่ใช่
เฮ้ยเราขอที่เรียกว่าดีกว่าที่เรียกว่า
พี่เรียกว่านั่งอยู่
ไปไปทำว่า ที่เรียกว่าเป็นคนร้องเพลงอยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจนะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เพิ่งรู้ผมฟังเด็กตอนเด็กบ่อยมากเขามาประกอบละครแล้ว
ตอนนั้นหนูฟังตอนไหนนะ เรื่องตอนนั้นนานมากแล้ว
ตอนนั้นผมเจ็ดขวบตอนนั้นผมเจ็ดขวบ รู้ไหมว่าเขาเป็นคนร้อง
เอาเหรอ
จริง
จริงเหรอนี่ original เหรอ
จริง
นี่ original เสียงเหมือนนะ
ก็ว่าไว้
อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัว
อุ้ยรู้จักด้วยดีใจ
รู้จักหมดเลย
หนูเจ็ดขวบบีเท่าไหร่นะลูก
สิบสิบกว่าครับ น่าจะ
เท่าไหร่ลูกตอนนั้น
ผมน่าจะสิบเอ็ดสิบเอ็ด
เอ่อฉันสามสิบค่ะตอนนั้น ตอนนี้คนดูอยากตบกูแล้วล่ะกูว่า
ไม่ จริงๆคุณแม่น่ารักที่สุด
เฮ้ยดีใจ
ที่ตึกเราอ่ะ
เพิ่งรู้กันแบบนี้
ว่า
ก็ กำลังจะขับรถนะครับ หวังว่ามันจะออกมาโอเค ทุกคนระวังตัวด้วยนะ
ไม่น่าใช่นะ
เห็นแต่งตัวแบบนี้ปกติรถเบนซ์อย่างเงี้ยไม่ขับนะ
อ๋อ ขับพอร์เช่ขับแลมโบกินี่ใช่ไหม
ไม่เครื่องบินเลยฉีกไปเลย เครื่องบินไปขับเรือขับฮอนั่นแหละแล้วก็แท็กเตอร์นั่นแหละ นั่นแหละความจริงที่แพนขับมานั่นแหละใครเอาไปใช้เนาะ
แล้วขับรถเป็นปะ
เป็น
เปลี่ยนบทไหม
อ้าว
เฉยเลยขับได้
สายมาหลายคิว โอ้ย ขอโทษครับ
เดี๋ยวเราไม่ตกลงว่าจะเป็นใบ้คำ
เอ๊ะไม่ได้ให้มานั่งเฝ้ากระเป๋าเฉยๆนะ ถ่ายรูปให้ทางกับยาด้วย
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
แก้วเล็กนะลูก
เขาไม่พาเด็กเล่นบ้างปะ
อ่าเด็กๆอ่านกินน้ำแล้วเข้าที่ได้เลยลูก
มันเลือกได้ไงผมก็บอกไม่เล่นครับ เอางี้ผมเชื่อว่าเด็กยุคผมอ่ะเด็ก Gen Z อ่ะไม่ค่อยเล่นกัน
อ่าโอซางเข้าตั้งแต่ตรงไหนจ้าโอซาง
จริงปะ
Gen Z มันมีหลายอย่างให้ทำไง Gen Y ก็ต้องขึ้นไปเล่นอยู่แล้วเพราะมีอะไรให้ทำ
บูลลี่นะบูลลี่นะเออเออเยอะนะแถวเนี้ยแถวนี้เยอะนะ
บูลลี่เหรอ บูลลี่จริง คอยดูถามคนในเมถามดีกว่าว่า
เข้าตรงไหนจ้า
ปกติไปสวนสนุกเล่นกันไหมบอกว่าเด็กรุ่นปักไม่ค่อยเล่นกันเล่นเยอะแยะเด็กรุ่นปักเล่น
จริงเหรออยู่เด็กยุคนี้เขาไม่เล่นกันเหรอ
อ่ามา
อะไรปะเล่นปาลูกโป่ง
อีดิทเข้าเกี่ยวก้อยเหมือนเดิมเลยจ้าไป
คุณเล่นอะไรแก่มาก
เล่นโยนบาส
ไปไป
เล่นอัลฟามาก
อย่าว่ากันเลยเดี๋ยวลองถามดาวเหนือดาวเหนือก็เล่น
แอคโค come on
เออพี่บิ๊กไม่ได้กรีดดูเป็น acting เลยดูกรีดได้สมจริงมาก กรีดอะไรพี่บิ๊ก
แมนปะ acting อยู่แล้วมันต้อง acting อยู่แล้วของจริงผมมันสบาย สบายอีกสิบรอบก็ไหว โอ้ โอ้ เครื่องเล่นนี้ถือว่าเป็นเครื่องเล่นที่โหดที่สุดในสวนสยามแห่งนี้แล้ว
อ่าแล้วเรากลัวไหม
ผมมันเหรอ ไม่กลัว ล้อเล่นล้อเล่นไม่มีกลัวหรอกไม่ได้เตรียมยาดมมากันอ้วกหรืออะไรเลยไม่ได้กลัวนะ คนไม่เคยเล่นต้องถามคนนี้
ตื่นเต้นอะไรอ่ะ
ไม่ ไม่เคยขึ้นรถไฟเหาะเลยเคยเล่นแต่หมุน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 ถ้วยหมุนหมุนกับม้าหมุน ที่บอกว่า achievement ใหม่ที่ต้องไปพิสูจน์พิชิต
โห
พี่ชัย
ใจวิวอ่ะ
จะให้อเล็กซ่าหนูไปถ่ายด้วย หนูถืออเล็กซ่า
แล้วผมทำตกอ่ะ
ก็หนูเป็นเจ้าของอเล็กซ่า
พอผมสั่ง action คุณพี่มาล็อกน้องคนนี้อ่ะล็อกสมมติล็อกน้องคนนี้ไอ้บิ๊กลังเลไปไม่ไปไปอ่ะสมมติล็อกให้หน่อยฮะ เออ อยู่ตรงน้องบอล ปื้มคุย มี มีความผิดพลาดระหว่างคนสื่อสารนิดหน่อย อย่างโอเคหนูโอเคนะ
อย่าดม
โอเคนะ
อย่าดม
อย่าดมไหม
ไปลงไปกินน้ำก่อนไป
ตกโหหน้าอกไม่ได้กด
สนุกปะ
ให้มันล็อกกันดีแล้ว โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะแต่ว่าสนุกใช่ไหมสรุปแล้ว
สนุก
เออ
นี่คือ สภาพหลังเล่นเครื่องเล่นวอลเทค
รอบที่หนึ่ง เฮ้ย แกเป็นใครอ่ะ สะกดรอยตามโปทำไม แล้วก็เมื่อกี้ก็ชาก ตับ ตับ กับเออเขาเรียกอะไรตัวตลก โคตรมัน อ้าว เป็นการเดทแบบไว เป็น quick date
เพราะเราเสียเวลากับ roller coaster ไปแล้ว
เราก็เลยต้องมา quick date เป็น
เป็นเดทที่ครบ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
มีทั้งหวาน มีงอน มีง้อ
ครบ เป็น perfect date จบด้วยดีจบด้วยดีไหม
จบได้ดีไหมก็ต้องไปดูซีนสุดท้ายของ อี พี นี้ว่ามันจบได้ดีไหม วันนี้เป็นถือว่าเป็นวันที่ happy
happy สวนสนุกก็สนุกจริงๆครับวันนี้
ผ่านมาครึ่งเรื่องแล้วอันนี้ชอบ อี พี ไหนสุดทุกคนเมนเร็ว
ผมชอบ อี พี นี้นะสนุกดี ไม่เหมือนมาถ่ายซีรีส์เหมือนมาเล่น
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ติดตามมาแล้วครึ่งทางก็ติดตามให้จบด้วยเพราะว่านี่มาแค่แบบครึ่งเดียวเองอะยังมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คนดูอีกเยอะมาก เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามซีรีส์เรื่อง
โปตัวปลอม
MeAndWho ที่
WeTV ครับ
เจอกันครับผม